สิบวันจัดแค่สามสามวัน ถ้าก่อนหน้าวันนึงแล้วหลังก็วันนึงเนื่องจากว่าลอยกระทงปีนี้ตรงกับวันศุกร์ นะครับเราก็เลยเท่ากับว่าปีนี้ถ้าเป็นสามงานนะครับเป็นลอยกระทง เป็นงานยูเนสโกประกาศมรดกโลกแล้วก็ฉลองที่เป็นเมืองนะครับแล้วเข้ามา ขณะเดียวกันเราก็ได้ความร่วมมือ จากทุกชน นะครับและพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะทางหน่วยงานสาธารณสุข
เตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยว รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องนี้ขั้นตอนวิธีการ
ระบบภาษาต่างประเทศคือภาษาอังกฤษนะครับ เราจะทำไว้สองภาษาด้วยกัน ภาษาอังกฤษ
การใช้มาตรการในการตรวจ แล้วก็ต้องมีคำสั่งต้องมี
ค่ะ ขั้นตอนการลงทะเบียนนะคะ เริ่มจากเพิ่มเพื่อนก่อนค่ะ สแกนจาก คิว อาร์ Code ข้างต้นนะคะ จะขึ้นหน้าเพจลอยนะ ก็จะมีหน้าของ ตัวแพ็กเกจขึ้นมาค่ะ ว่ามีคนเข้างานกี่คน รวมเป็นกี่คนนะคะ จากนั้นใส่รายละเอียดของผู้จองค่ะ ตัวนี้เราลืมค่ะ เราสามารถเข้าไปดูในข้อมูลการจองได้ค่ะ ก็จะมีข้อมูลขึ้นขึ้นมา ว่าเรามีการ register เข้าไปแล้วค่ะ สามารถพอไปถึงหน้างานนะคะ สามารถเปิดตัวนี้ขึ้นมาดูได้เลยค่ะ ก็แสดงตัว e-booking ตรงนี้ค่ะ